พี่ว่าเราอาจจะเคยผิดหวังกับเบตัวหนึ่งที่คอนเซ็ปต์มันออกมาค่อนข้างดีแต่ว่าเล่นไม่ได้ จนกระทั่งโทมี่วางขายเบตัวนี้ โอเค ก็ขอสวัสดีน้องๆ Blader ทุกคนด้วยนะจ๊ะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับ UX-14 ScorpioSpear นะ สำหรับเจ้าตัว ScorpioSpear เนี่ย ก็คือจะมาเป็นชุด starter ให้ Beyblade 1ตัว แล้วก็ตัว Winder Launcher มา 1 อันนะ นอกจากนี้ตัวสายที่ให้มาเนี่ย ก็จะเป็นแบบสายยาวอีกด้วยนะจ๊ะ โอเค มาดู Information กันหลังกล่องนะครับสำหรับเจ้าตัว ScorpioSpear เนี่ย ก็จะเป็น Bey UX สาย balance หมุนขวา สำหรับเจ้าของเบเนี่ยก็คือฟูโชคุโดคุกะ อ่านถูกปะเออ น่าจะชื่อนี้นะ ในส่วนของคอนเซปต์ตัวเบก็คือ Dash Change Gimmick นะครับ ก็คือการที่ตัวเบเนี่ยสามารถเปลี่ยนโหมดด้วยการทำ Extreme Dash นะครับ ก็คือขึ้นลายเมื่อไหร่เนี่ยสามารถเปลี่ยนจากโหมดป้องกันเป็นโหมดโจมตีได้นั่นเองนะครับ โดยลูกเล่นนี้ก็จะอยู่ในตัว blade นะ ในส่วนของอะไหล่ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว blade ScorpioSpear Ratchet 070 1 ชิ้น Bit Zap หรือว่า Bit Z ก็จะให้มาอีก 1 อันนะครับ แล้วก็ให้ Winder Launcher กับ Long Winder มาอีก 1 อัน ซึ่งตัวเบเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนใหม่ทั้ง 3 ชิ้นเลยนะครับ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวพี่พาไปแกะกล่องกัน โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว Ratchet เบอร์ 070 ก่อนนะครับ Ratchet เบอร์ 0 เนี่ยมันเคยมีมาแล้วในตัวของ Ghost Circle นะครับ แต่นั้นจะเป็น 080 เนาะ หลักๆเลย Ratchet เบอร์ 0 เนี่ยก็จะเป็น Ratchet ที่จุดปะทะเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็คือตัวขอบของเขาเนี่ยค่อนข้างมนนะครับ จะมีไอติ่ง 3 ติ่งนะครับที่ยื่นออกมาข้างล่าง น่าจะต้องเหลือไว้นิดนึงให้ Ratchet เนี่ยมันโดนตีสกิดให้ burst ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็จะโกงเกินไปนะ แล้วก็ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 7 มิลนะครับ เนื่องจากเป็น Ratchet เบอร์ 70 นั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว blade ScorpioSpear นะครับ เป็นไฮไลท์ของกล่องนี้นะครับผม ก็เจ้าตัว blade ScorpioSpear เนี่ยก็จริงๆแล้วมันเป็น 6 blade นะครับ โดยธรรมชาติของมันเพียงแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนโหมดจาก 6 blade เนี่ยไปเป็น 3 blade ได้ ตัว blade ของ ScorpioSpear เองเป็น blade สาย balance หมุนขวา ที่ใช้การโจมตีแบบ Smash Attack และเป็น Smash Attack ที่เรียกว่ารุนแรงมากๆด้วย ตัว blade เองเนี่ยมันออกแบบมาให้มุมปะทะเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หนา ในขณะเดียวกันเองมันก็ทำตัว slope ออกมานะครับเพื่อให้พวกเบที่เข้ามาโจมตีเขาเองเนี่ยมันโจมตีฉลับนะครับแล้วสวนกลับไปด้วยการโจมตีกดหัวนะครับผมนอกจากนี้นะครับในเรื่องของกิมมิคเปลี่ยนโหมดเองเนี่ยถ้าน้องๆสงสัยนะครับว่ามันทำได้ยังไงก็ดูที่ตัวฐานด้านใต้ blade นะครับจุดที่มันใส่ตัวบิดเข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวเชื่อมเป็นหน้าตาเหมือนเฟืองนะครับให้มันประกบเข้ากับตัวก้านบิดได้พอดี พอเสียบบิดเข้าไปปุ๊บบิดเข้าบิดออกนะครับโหมดมันก็จะเปลี่ยน มันก็จะใช้หลักการที่ว่าพอบิดเข้า Extreme Line เนี่ยตัวบิดเนี่ยมันก็จะหมุนนะครับทำให้ไอตัวใบมีดที่มันเคยกางอยู่เนี่ยมันหดกลับเข้าไปนะครับก็เหมือนเขาเรียกว่าไงนะเหมือนเวลาแมงป่องมันจะแบบตอนแรกมันใช้ก้ามชนนะพอมันถึงคราวต้องสู้ปุ๊บอ่ะมันก็ชักเหล็กในของมันออกมานะครับเก็บก้ามออกไปแล้วก็ใช้เหล็กในเนี่ยต่อยนะครับผมในส่วนของตัว blade พลาสติกด้านล่างเนี่ยเรียกได้ว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าทำออกมาเป็น slope เหมือนกับตัว main blade เลยก็คือตัว blade ที่เป็นเหล็กนะครับมันเป็น slope ที่คอยป้องกันนะครับไม่ให้คนมาเขี่ยและเช็ดด้านใต้ของเขาได้จากที่พี่ลองใช้จริงเนี่ยพี่ว่า work เลยนะพี่ว่ามันป้องกันได้ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ยังมีให้เห็น burst finish กันบ้างนะครับเพราะว่าตัว blade เองมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วด้วยนะครับเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเหล็กเองเนี่ยต้องกด slope ต่ำลงมานะครับอะไหล่ชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือตัวบิด Zap นั่นเองนะครับบิด Z หรือว่า Zap ของเรานะครับบิดตัวนี้เนี่ยมันเป็นลูกผสมนะครับระหว่างบิด Point แล้วก็ตัวบิด Accel นะครับก็คือได้หน้าตาของตัวบิด Accel ก็คือตัวบิดเนี้ยมันจะได้หน้าตาของบิด Point มานะครับแล้วก็ได้เฟืองเนี่ย16 เฟืองมาจากบิด Accel นะครับตัวบิด Zap เองเนี่ยมันก็จะเป็นบิดสาย balance นะครับที่ถ้าต้นเกมเราควบคุมแรงในการ shoot ดีๆเนี่ยมันก็จะลงไปกลางสนามนิ่งๆนะครับเล่นเป็นโหมดป้องกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันโดนเขี่ยขึ้นไปบนขอบสนามด้านบนเนี่ยมันก็จะวิ่งเป็นสายโจมตีได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่มันเป็น 16 เฟืองเองทำให้จังหวะที่มันเข้า Extreme Line เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าได้แรง แต่ว่าแรงหมุนของเบเองเนี่ยมันก็หมดไวเช่นกันนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว Wider Launcher แล้วก็ Long Wider ชิ้นนี้ก็แน่นอนครับว่าเป็น starter ก็ต้องให้ที่ชูดมานะครับพร้อมเล่นได้เลย ตัว Wider เองเนี่ยหรือว่าตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสายแบบยาวนะครับก็จะเพิ่มแรงชูดได้เยอะกว่าสายแบบสั้นนะครับหรือสายปกตินั่นแหละโอเคครับก็เดี๋ยวเราลองมาชั่งตัว blade ของ ScorpioSpear กัน ตัว blade เองเนี่ยชั่งมาแล้วนะครับน้ำหนักโคตรหนักเลยนะครับหนักอยู่ 39.5 นะครับบอกแล้วว่ามัน 39 จริงๆนะครับบางคนเนี่ยได้ถึง 40 เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นตัว Ratchet เบอร์ 070 ได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 7 กรัมโดยประมาณนะครับชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นบิด Zap นะครับผมชั่งมาแล้วได้น้ำหนักอยู่ที่ 2.5 กรัมโดยประมาณนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวน้ำหนักของ ScorpioSpear นะครับก็ชั่งมาแล้วเนี่ยหนักมากนะครับทั้งตัวมันหนักอยู่ที่ 49 กรัมโดยเฉลี่ยนะครับอันนี้คือ stock combo นะ น่าจะเป็นเบที่หนักสุดในซีรีส์ตอนนี้แล้วล่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอา ScorpioSpear เนี่ยไป test จริงๆในสนามกันว่าstock combo เล่นไหวไหมเล่นรอดไหม โอเคนะครับก็จบไปแล้วกับการทดสอบเจ้าตัว ScorpioSpear ของเรานะครับ ส่วนตัวพี่เองพี่เล่นแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่าโอเคเบตัวเนี้ยมันออกมาเพื่อ ไถ่บาปนะครับกับสิ่งที่ไอคนสร้าง Hellhammer เนี่ยมันได้ทำไว้คือ Hellhammer เนี่ยมันออกมาแล้วก็มันเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยน้ำหนักมันเบาเกินแต่ว่ามันกล้าที่จะ เอาตัวเองเนี่ยไปเป็นเบส smash ซึ่งโดยธรรมชาติของเบส smash เนี่ยคือมันจะใช้น้ำหนักตัวเองในการกดหัวคนอื่นนะครับให้จมดินซึ่ง Hellhammer นะครับมันมีทุกอย่างมันมีองศาการตีมันมี3เบสที่หมุนได้ balance นะครับแต่สิ่งนึงที่มันขาดแล้วมันเป็นสิ่งที่ขาดได้แบบน่าเกลียดที่สุดนะครับคือน้ำหนักมันเบามาก ScorpioSpear นะครับที่ตอนนี้ออกมาแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นตัวที่มาแทน Hellhammer ได้แบบไร้ที่ติเอางี้เดี๋ยวจะพูดถึงข้อดีของมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อเสียของมันข้อดีของตัว ScorpioSpear นะครับก็คือคอนเซปต์ที่ Hellhammer เนี่ยมันพยายามจะไปให้ถึงแล้วมันไปไม่ถึงเนี่ย ScorpioSpear นะครับสามารถไปถึงได้หมดเลยด้วยตัวกิมมิคของมันเองที่ต้นเกมเนี่ยสามารถเล่นเป็นเบลดสาย balance ได้พอ late game หรือว่าพอโดนส่งขึ้น Extreme Line ปุ๊บมันเปลี่ยนโหมดนะครับเปิดมุมโจมตีออกมาเนี่ยมันเลยทำให้ไอตัว ScorpioSpear เนี่ยต้นเกมเล่นรับพอขึ้นไลน์ปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นรุก หรือว่าบางคนเนี่ยก็คือจับใส่ Blitz Attack เพื่อที่จะแบบ skip โหมดป้องกันของมันออกไปเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเล่นโหมดโจมตีไปเลยก็มีเหมือนกันอันนี้ก็มีให้เห็นหลายคนนะครับแล้วก็ส่วนตัวพี่เองพี่เล่นแล้วพี่ว่าพี่ชอบเจ้าตัว ScorpioSpear พอสมควรแต่ถ้าถามพี่เนี่ยพี่มองว่ามันไม่ได้เก่งถึงขนาดที่พี่จะเอาใส่ทีมเพราะพี่รู้สึกว่ามันมีเบตัวอื่นที่ potential มันเนี่ยเยอะกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมเลยคือด้วยความที่พอมันเปลี่ยนโหมดได้อย่างนี้เนี่ยต่อให้เราจะคุมมันไม่ได้เต็ม 100% แต่ว่าพี่ค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นเบลดที่มีความยืดหยุ่นในการเล่นค่อนข้างสูงเพราะว่าเราจะเจอมันใน combo สายโจมตี combo balance นะครับหรือว่า combo ที่เป็น stamina เราก็สามารถพบเจอได้ถ้าเป็น combo สาย attack พี่จะแนะนำให้โหลดช่วงล่างน้ำหนักน้อยๆก็จะเป็น960ใส่ rush ก็ได้หรือว่าจะเน้นแบบช่วงล่างแข็งๆเน้นวิ่งไปตบเนี่ยก็จะมี760แล้วใส่เป็น bit level อันนั้นก็ช่วยได้นะครับถ้าเป็น Balance Build เนี่ยพี่ก็จะแนะนำเป็นตัวหัวบิด Unite ก็ได้แล้วเล่นช่วงล่างเบาๆแบบ960 360เนี่ยกำลังดีแล้วก็อีก combo หนึ่งที่ร้ายกาจพอๆกันก็คือ Hexa นะครับคือบิด Hexa พอใส่กับหัว ScorpioSpear พี่บอกเลยมันไม่วิ่งเพราะว่าตัว Hexa เนี่ยมันเป็นบิดที่พอใส่กับเบหัวหนักๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยวิ่งถ้าสมมติเอาไปใส่หัวเบาๆเนี่ยคือเตลิดทั่วสนามวิ่งอย่างเดียวก็เหมาะมากนะครับเอาจริงต้องบอกว่าไอ้ stock combo ของ Hellhammer เนี่ย ลดความสูงลง1มิลนะครับแล้วใส่เป็น Hexa เนี่ยแทบจะเป็น Hellhammer ในอุดมคติที่มันควรจะทำได้เลยแล้วก็ถ้าเป็น combo Stamina นะครับที่พี่เห็นบ่อยๆแล้วก็ตัวพี่เองเล่นแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ชอบเนี่ยก็คือ960ใส่ Low Off ของ Wizard Arc คือตัว blade มันเองเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วยกสูงด้วยตัวมันเองนะครับเพราะว่า ตัว blade มันมี 2 ชั้นเนาะมันกลายเป็นว่าต่อให้เราใส่ความสูงแบบปกติเลยตัว blade มันก็ยกระดับอยู่ดี อันนี้คือพูดถึงตัว blade อย่างเดียวเลยนะ อันนี้คือข้อดีเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันนะครับถ้าถามพี่ข้อเสียอย่างแรกของมันคือน้ำหนักมันเยอะมาก ด้วยความที่ตัวมันเองเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับบางที shoot ไปเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย มันก็ล้มนะหรือว่าบางจังหวะที่แบบเฮ้ย shoot ไปกะว่าจะทำจังหวะแบบสายโจมตีเนี่ยกลายเป็นว่ามันชาร์จอยู่กลางสนามนานเกินไป ถ้าเล่น combo แบบใส่ rush อย่างเงี้ยบางจังหวะเนี่ยเอียงมือปกติเท่าที่เล่นสายโจมตีตัวอื่น มันไม่วิ่ง พี่จะบอกว่า feeling การเล่นเนี่ยมันแทบจะต่างเลย แล้วก็ความหน่วงในการ shoot ที่แบบเราออกแรงดึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมากทำให้คนที่มาจับใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ย feeling มันแปลกๆว่ะแต่คือเอาจริงๆมันคือสัมผัสในการเล่นของตัวนี้นะครับก็ถ้าเป็นคนที่ชินกับเบน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเล่น Phoenix Wing หรืออะไรจนคล่องแล้วพี่ว่าตัวเนี้ยมันปรับจูนกันไม่ยากแต่ว่าอาจจะต้องปรับองศาการ shoot นิดนึงก็คือเป็นความยากในการเล่นของตัว blade แต่เอาจริงพี่มองว่าเป็นตัวเล่นสนุกนะตัวเนี้ยตัว blade อย่างเดียวเนี่ยคือออกแบบมาดีมากเพราะว่ามันสามารถที่จะฆ่าเบสาย attack ก็ได้ หรือว่าจะไปล้มพวกเบสาย balance ตัวอื่นใน meta มันก็ล้มได้เหมือนกัน ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับไทแรโนบีดเพราะว่าเป็น blade smash เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียต่อไปกันนะครับ Ratchet กับ Blitz นะครับพี่ใช้คำว่าห่วยห่วยมากนะครับ อันนี้คือแบบ จากใจเลยคือ Ratchet เบอร์0เนี่ย พี่ไม่มีไอเดียเลยพี่จะเอาไปใช้กับอะไร คือใครใช้แล้ว work บอกด้วยนะ แต่พี่เองพี่ลองแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ถูกใจ เพราะว่าติ่งตัวจุดปะทะของ Ratchet เนี่ยมันโดนสะกิดค่อนข้างง่าย แล้วก็มันไม่ได้แน่นขนาดนั้น ส่วนไอตัว Blitz Zap เนี่ยก็คือเป็น Blitz Accel นะที่มันพอจะมีเบรกอยู่บ้าง แต่ถ้าถามพี่เป็นพี่พี่จะเล่น Accel เพราะว่า Accel เองเนี่ยมันสามารถเร่งความเร็วได้เต็มข้อสุดๆนะแต่ว่าใน meta ปัจจุบันที่มันมี Blitz Level อยู่เนี่ยพี่ว่า Blitz Zap มัน นอกจากมันจะไม่เก่งแล้วพี่ว่ามันเหมือนแบบมันไปไม่สุดด้วยอ่ะเพราะว่ามันเป็น Blitz สาย balance ไงก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมันคือความเห็นส่วนตัวพี่ก็เบแต่ละตัวเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคนนี้เลย นอ <laughs> ดองไว้เยอะเกิน <laughs> คือดองคลิปแบบดองโคตรเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ 3 คลิปยังไม่ได้ปล่อยนะครับ UX 14 CX 05 CX 06นะครับ นี่ปัจจุบันวันที่อัดเนี่ย เดี๋ยวของใหม่เนี่ยก็ไทเซอราท็อปเข้ามาแล้วไทเซอราท็อปพี่ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ พี่ยังไม่ได้ของด้วยไม่ได้ไปซื้อนะครับ เดี๋ยวเพกาซัสบาร์จะมา เดี๋ยวไอแรนดอมหมาอะไรนะเซอร์บิลัสเฟมจะมาอีกนะ คือบอกตรงว่าดองไว้เยอะมากก็เดี๋ยวทยอยปล่อยออกมาทีละคลิป วันนี้ก็เอา UX 14 ไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสรุปภาพรวมของ UX 14 กันนะครับ ถ้าถามพี่เองเนี่ย พี่รู้สึกว่ามันเป็น starter ที่น่าซื้อนะ คือตัว Blade เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งจนถึงเข้า meta แบบ tier S ได้แน่ๆนะครับเพราะพี่ให้เต็มที่เลย tier A นะเออ แต่ถ้าถามพี่พี่ว่าเป็นตัวเล่นสนุกนะครับ คือซื้อมาเปลี่ยนอะไหล่ช่วงล่างเนี่ยเอาไปเล่นอะไรก็ได้นะครับ เล่นได้ตามใจอยากเลย เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเบสสาย balance เองเนี่ย มันสามารถที่จะเอาไป custom ได้หลาย variable มากๆนะครับในการเล่น ก็ทางเลือกมันมีให้เล่นได้เยอะกว่าเบสสายอื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเบสสาย balance เนาะ ตัว gimmick Dash Change เองเนี่ยที่มันทำออกมาก็มันทำให้เราเห็นจริง ๆ ว่าเฮ้ยจังหวะที่เข้าลายเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนโหมดได้จริงๆนะครับ ซึ่งจังหวะการเข้าลายเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เราต้องตีอยู่แล้วทำให้เปลี่ยนจากโหมดป้องกันเป็นโหมดโจมตีเนี่ยพี่ว่าคอนเซปต์มันออกมาดีมากๆนะครับแต่ส่วนตัวพี่ก็คือพี่ไม่เอาเข้าทีมอยู่ดี <laughs> นะครับประมาณนี้ก็ใครมีไอเดียของ UX14 นะครับก็ลองเอามาแชร์กันได้นะครับว่าแต่ละคนเล่น combo ไหนกันเฮ้ยพี่ผมเล่น combo นี้เก่งผมเล่น combo นั้นก็เก่งอะไรอย่างนี้ก็ลองเอามาแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าน้องๆเนี่ยดูแล้วถูกใจนะครับพี่ขอคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วก็เอาไปแบ่งเพื่อนก็แชร์กันไปเลยนะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ CX05 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า
Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes.